เช้านี้เขากลับมาพ้อกันนะครับอยู่ นะครับคันที่สามนะครับเด้อ อยู่กันทรลักษ์นี่แหละติดสามสิบหกก่อน เอารถตู้กับรถปิกอัพมานะครับมันทั้งหมดหาเครื่อง เฮ็ดบ่โดนดอกพี่น้องนะครับ กะมื้อนี้ก็อยู่กันทรลักษ์ทั้งสามเลยนะครับ เอารถขึ้นมาพี่ก็ได้เช่น เอารถตู้ขึ้นมา อาจจะมีผ่านคุณมันตัวหนึ่งนะครับแล้วก็นายกมันเหลือสามเครื่องนะครับเมื่อคืนก็ติดไปสองแล้ว นะครับเมื่อวาน คืนก็นอนอยู่กันทรลักษ์นะครับในตัวอำเภอแหละ คุณกับรถปิกอัพเหลืออันนั้นของยันมาตากบนะครับ รุ่นใหม่ แล้วก็สีส้ม ประมาณหนึ่งโมงน้อยๆนะครับตอนนี้เวลา ก็น่าจะใช้เวลาบ่โดนหรอกครับพี่น้อง สำหรับ L สามหกศูนย์แปดนะครับ ก็บ่น่าจะเกินบ่ายโมงนะครับตีไปก็น่าจะแล้ว เดินทางกลับบ้านก็น่าจะค่ำพอดีเลยนะครับ ครับ นะครับ อันนี้ก็ที่เป็นขุดต้นหนึ่งอันนี้ยันมานะครับตากบ เพิ่นเอาผ่านขุดมันน้ำแต่ว่าผ่านมาติดสติกเกอร์นะครับ ใบกับเบอร์ยี่สิบสี่นะครับพี่น้อง ก็ส่งเรื่อยๆนะครับสำหรับผ่านนะครับตัวนี้ ส่งเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็เห็ดของรุ่นใหญ่นะครับรุ่น เอ็ม อยู่นะครับ พวกผ่านพวกนั้น นี่ครับของยันมาครับพี่น้องเด้อขึ้นนะ เมื่อคืนก็ติดไปสอง แล้วก็ตอนนี้กำลังผลิตของ ร้อยเอ็ดเอ้ยประมาณร้อยเอ็ดของกาฬสินธุ์กับมหาสารคามอยู่หาเครื่อง มีกระบอก สองกระบอกอยู่คันหนึ่งนะครับน่าจะ ขึ้นไป ประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองประมาณนี้นะครับ ยี่สิบสองน่าจะได้ขึ้นไปอยู่นะครับผม ของสายกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบแล้วนะครับ ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองได้ขึ้นนะครับผมเส้นนั้น นะครับก็ใจเย็นๆเล็กน้อยพี่น้องเด้อ นะครับเฮาก็เร่งจนว่าพุ่นละผลิตมื้อละสองเครื่องนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดช้าเด้ครับเพราะผมบ่ได้เฮ็ดช้านะครับแต่ว่าออเดอร์มันหลายนะครับ นะครับผลิตหนึ่งวันนะครับได้สองเครื่องอยู่ แล้วก็ที่มันจะมีปากคีบเมื่อวานปากคีบก็ทั้ง นะครับเป็นเอา two in one นะครับปากคีบ พอเราโทรมาจากจังหวัด มหาสารคามโกสุมพิสัยโกสุมกับอ้อยหลายนะครับ โกสุม นะครับโกสุมกับอ้อยหลายเพิ่นก็โทรมาสั่ง ปากคีบนะครับเป็นของเดือนมีนานะครับเป็นสี่สิบแรง เอาเป็น นะครับ two in one เป็นคีบ บวกกับแนวยกมันนะครับผม คีบบวกแนวยกมันก็นะครับลงคิวไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับ ตัวคีบนะครับเป็น ทู in วัน นะครับ ของเดือนมีนาพี่น้องก็ติดตามแล้วก็ ก็เหลือคีบอีกตัวหนึ่งก็อยู่ที่นะครับ ไอ้วานอนนิวาสนะครับที่สิบเจ็ดแรงนะครับกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องเด้อ เย็นเย็นจักน้อยนะครับก็ทยอยส่งเรื่อยๆนะครับ ผู้ใดสิอยากได้อยากสั่งก็นะครับลงคิวไว้ได้เลยนะครับ ว่าแม่นว่าสิเอาเอาให้เร็วทันใจเลยก็บ่ได้นะครับเราต้องมีการวางแผนแล้วก็ นะครับลงคิวล่วงหน้าให้ผมแต่จะ เป็น สองสาม อาทิตย์หรือเป็นเดือนก็ยังดีนะครับ เพื่อเราจะได้มีเวลานะครับ เดินทางติดตั้งนะครับเพราะว่าเดินทั่วประเทศนะครับพี่น้องก็สิได้บ่ได้เกี่ยวแต่ของ เวลาสิเก็บเกี่ยวผลผลิตจังซี่สั่งมื้อหนึ่งสองมื้อได้บ่ช่างจังซี่ ได้ครับแต่พี่น้องต้องเอารถมาหรือว่าจังหวะที่ผมไปพอดีนะมันบางครั้งมันก็บ่ได้สบว่าผมสิไปพอดีนะครับ ถ้าสบผมกำลังสิขึ้นไป ถ้ามันขึ้นไปบ่เต็ม สามเครื่องผมก็เอาขึ้นไปให้นำได้นะครับมันต้องเป็นรอบเป็นรอบนะครับพี่น้องเด้อ นะครับตอนนี้ผ้าเพิ่นก็สั่งอยู่ นะครับจากพื้นบนท่านได้เบิ่งข้อมูลเลย นะครับแต่ว่ารอบนี้ก็ ผ้ารู้สึกว่าหกสิบเก้า หกสิบเก้าผืนนะครับห้าคันนะครับผมอันนี้เพิ่นบ่ได้สั่งผ้านะครับมียันมา ตากูเพิ่นสั่งสี่สิบผืนแล้วก็ยันมาธรรมดาอีก ยี่สิบผืนบ่พี่น้องนะครับโอเคครับผมก็จะเบิ่งกันร้อยนะครับผมตัวนี้สามสิบหกแรงนะครับคันที่สามของรอบ แล้วก็สิไปคันที่สี่ต่อเลยนะครับห่างกันประมาณจักยี่สิบกิโลนะครับพี่น้อง กระบอกใหญ่นะครับผม ใบดอกใบดันนะครับปกตินะครับกระบอกใหญ่นะครับ บ่ได้สั่งผ่าเด้เนาะ ผ่าบ่ได้สั่งมีผ่าแล้วแม่นบ่ มีแล้วกันเออ นะครับอยู่กันทรลักษ์พี่น้องนะครับตัวนี้ นะครับ ก็พร้อมติดตั้งถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมยกสูงนะครับ อันนี้ก็ต่อท่อออกมาหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับพอ นะครับเราจะได้ไปขั้นที่สี่ต่อนะครับตอนนี้ก็บ่ทันถึงสามโมงนะครับ ใช้เวลาประมาณจักชั่วโมงน้อยๆกันเรียบร้อยนะครับ คือเก่าแล้วครับตัวนี้ นี่ก็ช่องทางการติดตามนะพี่น้องนะครับ จังแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ บ่ร้องบ่เจ้าของอ่ะ <laughs> นะครับ ลองเบิง เว้ย ไม่รุ่นไหม <laughs> เหลืออยู่สองครับพี่น้องกับผานขุดตัวหนึ่ง นะครับ เจ้าที่สะ เจ้าที่สามที่สี่ ผ่าเจ้าหนึ่งยี่สิบเจ้าหนึ่ง ไอ้ สี่สิบเป็นหกสิบนะครับ นิ่มๆนิ่มๆว่า ให้เจ้าของเราลองนะครับผมเจ้าจังจ้าวางก็พอดีนะครับ ค่อยๆเออนิ่มๆนะครับถ้ารถมันน้อยนะครับพี่น้องก็เสียบคืนไปให้ก็ได้นะครับ ตัวดึงตัวดึงอันนั้น ดึงมือเดียวกันเลย ดึงมือเดียวกัน พอตาวิดรถแล้วก็ดึงมือเดียวกันเลย ละ สายดึงดั้มนะครับพี่น้อง นะครับ ลุงคิดร้องข้างหน้าแล้วดิ กูไปเอาสเปรย์มาฉีดอีกด้วย ไป สุร้องสปริงแล้วบ่ ลองหรือยังลุงชิน ไม่เห็นมีใครลองเลยอะ ไม่ลองตัวปล่อยไหม นี่แหละคันบ่มาน้ำก็สิเป็นจังซี่ล่ะเนาะ ต้องเช็คก่อนตัว ปล่อย เหมือนนี่อย่างเอาไม้ดู เช็คไหม รถจนซับดู ซับไหม เอามาใหม่ดูแต่งใหม่ดู นะครับเดี๋ยวแต่งอีกเล็กน้อย เอากุญแจมาอีก บ่ลองเป็นจังซั่นล่ะต้องลองครับเบิ่งก่อนไหมเนาะ หินเจียกันเลยตัว หินเจีย นะครับ พี่น้องโอเคนะครับเดี๋ยวไปเห็นคันที่สี่ กันต่อเลยนะครับบ้านหยังคือบ้านนี่
บ้านทุ่งยาวครับ
บ้านทุ่งยาวนะครับบ้านทุ่งยาวกันทรลักษ์เนาะแม่นบ่
แม่นครับ
กันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับผม โอเคนะครับ